วิธีปิดเสียงแจ้งเตือนแอป Messenger นะคะ ง่ายๆ ให้เราเข้าไปที่แอปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆไปกดที่ตัวรูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายนะคะ จากนั้นให้ไปที่การแจ้งเตือนและเสียงค่ะ เราจะปิดแค่เสียงแจ้งเตือนนะคะ ให้เราไปกดปิดตรงสั่นเมื่อมีสายเข้าค่ะ สมมุติว่าเราจะไปกำลังประชุมอยู่หรือว่าเรียนอยู่นะคะ เราไม่อยากให้มีเสียงแจ้งเตือนข้อความหรือว่าเวลาสายเข้ามามันก็จะไม่ได้สั่นนะคะ แล้วก็เสียงในแอป แล้วก็กดปิดตรงนี้ค่ะ ทั้งสองอันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เวลาที่คนทักข้อความเข้ามา มันก็จะไม่มีเสียงแล้วนะคะ แล้วก็เวลาที่คนโทรเข้ามาก็จะไม่มีเสียงเหมือนกัน แต่ถ้าหากอยากให้มันกลับมามีเสียงหรือว่าสั่นเมื่อมีเสียงเรียกเข้า เราก็กดเปิดให้เป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็กดเปิดตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็กดเปิดเสียงในแอปเหมือนเดิมค่ะ ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ